เมื่อพระอาทิตย์สาดแสง แสดงถึงเวลาที่หมดลงแล้ว บรรดาปรมาจารย์จะทำการคัดเลือกผลงานให้เหลือเพียง ยี่สิบสี่ ชิ้น น้องๆที่ผ่านเข้ารอบจะต้องเตรียมนำเสนอผลงานให้กับปรมาจารย์ทั้งหกท่านของเรา
ผมจะดูจากสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามีความเป็นตัวตนของของแต่ละคนเนี่ยนะที่ผมผมคาดเดาเอาเองนะฮะแล้วความมีเอกภาพหรือความลงตัวแต่ละคนในสายตาของผมนะ นั้นคนที่ไม่ได้รับเลือกอะไรเพิ่งเสียใจเพราะมีกรรมการหลายคนนะแล้วก็คิดว่าอย่างที่ผมพูดไว้แต่เมื่อวานแล้วว่าอันนี้คือการตัดสินอะไรบางอย่างที่ใช้ความรู้สึก ประสบการณ์ส่วนตัวเป็นตัวตัวตัววัด อย่าอย่า ถือเขาถือเราเลยแล้วกันนะ เอ๊ะทำไงเดี๋ยวผมเลือกไม่ได้เนี่ย งานดีๆงั้นเลยนะ เออ อ่ะผมเลือก หนึ่งลูก ลูกออส อ่ะ บ้านในฝันใช่ไหม เอาละ ครบ
เลขเท่าไหร่อ่ะ เก้าสาม หมายเลขเท่าไหร่ ฮะ เก้าเหรอ เลขเท่าไหร่ โอเค
เอาละ แม่ปวดหัวเลยเว้ยกู รักพี่เสียดายน้องโอ้โห เหนื่อยเหนื่อย งานศิลปะนี่มันมีคุณค่าทั้งหมด มันมีคุณค่าทั้งหมด เอาเราเอาคนนึงอ่ะนี่มาหนูนะเออ เอา ผู้หญิงหนึ่ง เอา ป๋า เอาป๋าวะเอาป๋ามา โอ้โห แม่ เอาเอาไอ้นี่ดีกว่าอ่ะเอามาอันนี้มา ไอ้ที่เขียนฟ้าเนี่ยเอา โอเค
อันนี้คืออะไรไอ้แดงๆเนี่ย
เป็นสี
สีทำไมมันต้องอยู่บนโต๊ะอ๋อวาดรูป เสื้อเทา แล้วก็คนนู้น เก้าสิบ สามสิบห้า
คุณมีโอกาส นะครับ เชิญครับ ของหนูมีโอกาสครับเชิญครับ ตกลงคุณ ได้โอกาสครับเชิญครับขอบคุณครับ
เลือกยากมากเลย โคตร มา เดี๋ยวนะ ดูสิ เนี่ย อ่า
ไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ครับแต่ก็ดีครับ ก็สนุกดีครับ
ยังฝีมือไม่ถึงครับผมไม่ไม่ไม่เสียใจครับเข้าใจครับผม
เพื่อนผ่านเข้ารอบแล้วเราไม่ผ่านเข้ารอบเราเสียใจป่ะ
อ๋อตรงนี้ผมไม่เสียใจครับผมเพราะว่าได้มาตรงนี้ก็ถือว่าได้ประสบการณ์เยอะมาก
เสียใจป่ะที่แบบตกรอบ
ก็นิดหน่อยครับ
ปีหน้ามาใหม่
มาครับ
น้องๆที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนนี้จะต้องเตรียมนำเสนอผลงานให้กับปรมาจารย์ทั้งหกท่านของเรา มาลุ้นกันครับว่าใน ยี่สิบสี่ คนนี้ใครจะเป็น สิบ คนสุดท้ายที่ดีที่สุด
คือผมต้องการนำเสนอสัญลักษณ์ของเมืองในทัศนะของผม เมืองของผมที่ผมอยู่มาคือกรุงเทพนี่แหละครับ ผมมองว่า ทุกคนผอมทุกคนหิว เพราะว่าเรามีความต้องการ
คือมันมันมันไอ้รูปมันตอบโจทย์ได้ถึงความอดอยากขาดแคลนอะไรนะแต่ไม่ใช่กรุงเทพแน่ เพราะคนกรุงเทพที่เขารวยก็มีนี่ไอ้ที่คนผอมๆอาจจะเป็นคุณก็ได้
รูปภาพของผมรูปนี้นะครับชื่อว่าถูกกลืนครับ
ข้างล่างคือเขี้ยว
ครับเปรียบเสมือนว่าศิลปะ ในท้องถิ่นกำลังจะถูกกลืนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เกิดจากผู้ไม่ได้รับความสนใจจากผู้คนนะครับ
ก็ชิ้นนี้หนูก็ อยากจะถ่ายทอดเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกของหนูอะค่ะที่หนูได้ทำงานเนี้ยก็คือเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีความสุขอะค่ะเพราะว่าหนูก็อยากจะสนุกกับมันแล้วก็อยากจะแบบทำให้หนูมีความสุขกับมันมากที่สุดแค่นั้นแหละค่ะ
ได้แรงบันดาลใจรูปหน้าเนี่ยจากส่วนจากอะไรของใครเป็นสำคัญหรือเปล่า
ก็หนูก็หน้าหนูมั้งค่ะ
อ๋อหน้าตัวเอง
หน้าในรูปจะสวยกว่าตัวจริงนะ
ภาพผลงานชิ้นนี้นะครับผมให้ตั้งชื่อว่าสังคมไทยนะครับก็คือผมได้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมันเหมือนเป็นภาวะอันหนักอึ้ง ของสังคมไทยครับที่กำลังถาโถมลงมาเกี่ยววัฒนธรรมไทยที่มันมันกำลังเลือนหายไป
ผลงานของดิฉันชื่อว่าความงามที่ถูกซ่อนภายใต้ความไม่สงบค่ะหนูก็อยากจะสื่อว่าภายใต้ความไม่สงบนั้นน่ะยังมีความงามที่ถูกซ่อนอยู่ก็คือวิถีชีวิตของชาวไทยมุสลิมค่ะที่เป็นวิถีชีวิตเรียบง่ายแต่ว่ายังยังคงอยู่ณบัดนี้ค่ะ
พูดดีมาก
สวัสดีครับชื่อนายจิตวิวัฒน์กลมเก่าครับชื่อผลงานก็การเวลากับวิถีชีวิตที่ยังคงอยู่ครับเกี่ยวกับเรื่องของชาวประมงเวลาผมกลับบ้านก็จะเห็นพวกซากเรือเรือประมงพวกนี้ เยอะขึ้นนะกลับไปครั้งนึงก็จะเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ เห็นแล้วแบบรู้สึก เกี่ยวกับเหมือนเห็นภาพชายชราที่นอนทอดกายรอวันสุดท้ายที่เสื่อมสลาย
โอ้เด็ดด้วยอาจารย์เป็นไง
เธอเป็นคนเป็นคนเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราชครับ
เออเออ
นั่นนั่น
เข้าเข้ากันดีนะ
เข้ากันดีนะบรรยากาศแห้งแล้งนะ นะแจ๋วมากเลยแห้งแล้ง
เนื้อหาใช้ได้
เนื้อหาแจ๋ว texture สวยนะสีสวย
ใช้ได้
ชื่อผลงานผมคือ ความสำเร็จนะครับสาเหตุที่ผมตั้งชื่อนี้คือพระพิฆเนศเป็นเป็นเทพความสำเร็จในความเชื่อของผมความสำเร็จเราไม่ได้มาจากทางด้านเดียวภาพนี้แบบ สามารถมองแบบเป็นด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้ด้านตรงก็ได้คือแล้วแต่มุมมองของคนครับ
เรื่องทักษะนี่ยังถือว่าอ่อนต้องฝึกเยอะๆ
แนวคิดดี
แนวคิดดีความคิดดี
ชื่อภาพนี้มันเป็นการกลายพันธุ์ครับ อีกสักล้านปีแสนล้านปี บนโลกนี้อาจจะอยู่ไม่ได้ครับสิ่งนี้เป็นการกลายพันธุ์ครับ
คุณต้องสามารถอธิบายงานของคุณให้คนอื่นได้ร่วมรับรู้ได้
ภาพที่หนูนำเสนอ ในวันนี้นะคะก็คือต้องการที่จะสื่อถึงเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะที่มีผลกระทบต่อการศึกษาและก็อนาคตของเด็กในพื้นที่
โอเคน่าสนใจฮะเป็นนัยยะที่มีชีวิต
ชื่องาน The Scream Inside Me ครับแนวความคิดที่ ผมจะสื่อออกมาก็คือ ความหวาดระแวงหวาดกลัว ในณขณะนั้นผมจะแสดงผ่านไม่ผ่านทางภูกันแต่ผ่านทางร่างกายและ สี
แสดงออกที่บอกเอาเอาร่างกายแสดงทำกับรูปทำ
ผมใช้ส่วนที่เป็นใบหน้าครับ
เอาใบหน้าทาบลงไป
ครับผม
เพื่ออะไรเอาใบหน้าทาบไปเพื่ออะไร
ใบหน้าผมแสดงไปอาจจะสื่อถึงอารมณ์ได้ชัดเจน มากที่สุดครับ
แต่มันมันไม่ได้แต่งเติมเลยจนบางทีเราดูแล้วมันไม่ไม่ได้สื่อที่เขาพูดนะ มันเป็นแต่สีเฉยๆ
ถ้าเราสนใจเรื่องนี้อาจจะต้องศึกษามากกว่านี้ ไม่ใช่เป็นความคิดหรือความรู้สึกที่ ที่เราคิด โดยโดยปราศจากหลัก เกณฑ์อื่นๆ
ชื่อรูปชื่อแสงสุวรรณ ชื่อเรื่องมาจากนามสกุลตัวเองนี่แหละคือเทคโนโลยีคนในสมัยปัจจุบันนี้ก็ชอบแบบฝากความหวังไว้กับเทคโนโลยี
สรุปแล้วเห็นด้วยกับเทคโนโลยีเออหรือว่าคัดค้าน
เทคโนโลยี
จริงๆแล้วมันก็จะเป็นวิพากษ์ว่าแบบเทคโนโลยีมันทำให้เกิดแบบ เหมือน ยุค postmodern หรือเปล่าแล้วมันทำให้ชีวิตเราแบบพาไปทิศทางไหนก็เหมือนชีวิตเรากำลังหมุนไปเร็วแล้วมันจะไปทิศทางไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่า
ยังงุนงงสงสัยอยู่
ใช่
เลยหมุนหมุนโคตรเลย
เหมือนทุกวันนี้คนก็ไม่คุยกันปกติก็ต้องคุยผ่านบีบี
คือไม่รู้ว่าทำอะไร คือแค่เอานามสกุลตัวเองมาทำ
คือมันงงทั้งตัวมันและงานมัน
งานของผมชิ้นนี้ ผมให้ชื่องานว่านอกคอก ซึ่งผมเอาแนวความคิดมาจากตัวผม ที่ตัวผมมีลักษณะ ที่แตกต่างจากคนอื่นคนที่มาพบเจอผมครั้งแรกส่วนใหญ่ก็จะคิดประมาณว่าเฮ้ยโจรใต้ป่าวะ ผมก็มาคิดกับคำว่านอกคอกอีกครั้งหนึ่งว่าผมก็ลองถามกลับไปว่าใครมั่งอะที่อยากจะอยู่ในคอก ผมก็ใช้แนวความคิดนั้นมาสร้าง เป็นงานชิ้นนี้นอกคอกครับ
งานที่ผมทำชิ้นนี้ก็ มีแนวความคิดที่ว่ามนุษย์ในยุคปัจจุบันยึดติดในวัตถุฟุ่มเฟือยสิ้นเปลืองผมก็เลยนำวัตถุซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาส่องผ่านหน้ามนุษย์ซึ่งมนุษย์พยายามทำให้วัตถุสวยงามเพียงใดก็จะทำให้หน้ามนุษย์ผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวไปตามนั้น
ความจริงแนวคิดดีอย่างที่อาจารย์ถาวรพูดอะผมว่าถ้าเน้นนะมีจุดเน้นดีๆโค้ดดีๆว่าตัวตัวแบรนด์โลโก้สินค้าหรือไอ้ตัวความบิดเบี้ยวของหน้าบางจุดที่เห็นบ้างเนี่ยผมว่าโอเค
โอเค
เอาแจ๋ว